สวัสดีค่ะ ช่องนี้เป็นการทำนายดวงชะตาราศี ด้วยไพ่ทาโร่หรือ tarot card เป็นการทำนายแบบตะวันตก โดยแบ่งตามราศีของศาสตร์ตะวันตก คำชี้แจง การทำนายหรือการอ่านไพ่ทาโร่ tarot card ตามราศีของศาสตร์ตะวันตกหรือศาสตร์สากล โดยชุด Rider Waite Tarot เพื่อเป็นแนวทางหรือแก้ปัญหาอุปสรรคในการดำเนินชีวิต หรือเพื่อความเพลิดเพลิน อย่างมงาย อย่าคิดมาก ทุกท่านมีทางเลือกในชีวิตของตนเอง ราศีพฤษภ Taurus ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ถึง ยี่สิบ พฤษภาคม เป็นการทำนายระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไพ่ที่ได้ ห้าเหรียญ หนึ่งดาบ อัศวินถือไม้เท้า ราชาถือเหรียญ The Magician สามไม้เท้า เจ็ดไม้เท้า หนึ่งถ้วย The Star เด็กถือเหรียญ ช่วงนี้ค่อนข้างจะมีปัญหาหลักโดยในเรื่องของการเงิน แต่ก็ยังมีคนคอย support อยู่ข้างๆ อาจจะเป็นญาติหรือเป็นเพื่อน ถึงแม้ตัวเองจะค่อนข้าง เอ่อ ไม่มีเงินหรือว่าไปเข้าร่วมกิจกรรม หรืออาจจะไปทำอะไรก็ตามไม่มีเงินสามารถหยิบยืมเพื่อนได้หรือว่า เอ่อ มีคน เอ่อ support ให้ก็ได้ ในส่วนของเรื่องอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนหรือเรื่องการงานก็ค่อยๆวางแผนทำไม่รีบไม่ร้อน บางทีอาจจะทำแล้วสะดวกปลอดโปร่งราบรื่นไม่ค่อยจะมีอุปสรรคปัญหา การเรียนการศึกษา อาจจะเจอเจอค่าหน่วยกิต หรืออาจจะมีกิจกรรมเพิ่มกิจกรรมเสริมที่จะต้องมีการใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้น แต่ก็อาจจะมีจ่ายได้เล็กๆน้อยๆเจียดได้แต่ช่วยเหลือคนอื่นไม่ได้ แล้วก็อาจจะมีคนชอบมาหยิบยืมเงินก็ไม่ควรจะให้ยืม หรือถ้าเกิดว่าเรียนเกี่ยวกับทางด้านการบริหารหรือทางด้านการเงินก็ควรจะวางแผนการใช้จ่ายได้ รวมทั้งในเรื่องของการเรียนการศึกษาก็ค่อยๆเป็นไปเรื่อยๆตามที่คาดหวังหรือวางแผนเอาไว้ ค่อนข้างที่จะมีความขยัน เอ่อ เป็นแบบประจำแล้วก็ค่อยๆศึกษาหาความรู้หรือปรึกษาเพื่อนที่เรียนเก่งกว่าหรืออาจจะมีความรู้เฉพาะทางในด้านนั้นๆ ที่คอยขอคำปรึกษา แล้วก็ทำให้ในเรื่องของการเรียนการศึกษาค่อนข้างจะราบรื่น เอ่อ ในเรื่องของค่าหน่วยกิตหรือกิจกรรมอื่นๆอาจจะต้องมีการเตรียมพร้อม สาขาวิชาคณะสายอาชีพที่เกี่ยวข้องหรืออาจจะเรียนหรือศึกษาอยู่ณปัจจุบันหรืออาจจะเลือกเรียนหรือศึกษาในอนาคต การเงินการบัญชีการบริหารการจัดการวิทยาการจัดการ การบริหารธุรกิจและการบัญชีครุศาสตร์ศึกษาศาสตร์เศรษฐศาสตร์ศิลปศาสตร์ เอ่อวิทยาศาสตร์ การงาน อาชีพ งานก็อาจจะค่อนข้างรายได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แล้วก็อาจจะมีในเรื่องของ เอ่อการหักเงินถ้าเกิดมีการทำผิดพลาด หรือทำให้งานเสีย หรือเอ่ออาจจะทำให้ มีต้นทุนสูงผลผลิตออกมาไม่ดีหรือกำไรน้อยก็อาจจะ ค่อนข้างอาจจะถูกตัดโบนัสหรือถูกตัดค่าคอมมิชชั่นได้ส่วนใหญ่รายได้หลักๆจะไม่ได้มาจาก เงินประจำส่วนใหญ่ก็จะมาจาก เอ่อค่าคอมมิชชั่นหรือพวกโบนัสมากกว่าอาจจะต้องมีความขยัน แล้วก็จะต้องพยายามทำงานเป็นทีม จะต้องทำงานโดยทำตามขั้นตอนหรือมีตรรกะ มีแหล่งอ้างอิงหรืออาจจะต้องมีการปรึกษากันค่อยๆวางแผนกันทำเพื่อไม่ให้เกิด เอ่อการผิดพลาดในเรื่องของการงานหรือชิ้นงาน หรือผลงาน การงานอาชีพที่เกี่ยวข้องหรืออาจจะทำอยู่ณปัจจุบันหรือว่าอาจจะเลือกทำในอนาคต นักวิชาการนักวางแผนนักวิเคราะห์ เอ่อนักการเงินนักบริหารการเงินหรืออาจจะทำงานในมูลนิธิต่างๆหรือสถานสงเคราะห์ หรืออาจจะทำงานใน องค์กรที่เป็นเกี่ยวกับการเงินหรือการปล่อยสินเชื่อเงินกู้หรืออาจจะเป็นพนักงานการธนาคาร การเงิน เงินรายได้รายรับส่วนใหญ่ก็รับแบบประจำแต่ไม่ค่อยจะเพียงพอ บางทีอาจจะมีคนมาชอบมาหยิบยืมเงิน แล้วก็ไม่ค่อยจะคืนหรือมีความจำเป็นจะต้องช่วยเหลือ เอ่อบริวารลูกน้องหรือคนสนิทก็ได้ อาจจะ ค่อนข้างที่จะ อืมมีความเมตตาสงสารสูงหรืออาจจะขัดใจ หรือถ้าไม่ให้หยิบยืมหรือไม่ช่วยเหลือก็จะดูเหมือนคนแล้งน้ำใจ เออก็อาจจะมีเงินเก็บเล็กๆน้อยๆบ้างแต่ก็เก็บไม่ค่อยจะอยู่เท่าไหร่ ไม่ควรจะให้ใครหยิบยืมเงิน แล้วก็ไม่ควรจะปล่อยกู้ด้วย ในส่วนของโชคลาภ มีโชคจากการเสี่ยง แต่ก็ไม่ค่อยจะคุ้มสักเท่าไหร่ได้มาก็อาจจะมาหมุนใช้ หรือได้มาแล้วอาจจะมีคนมารีดมาไถเหมือนได้ทุกขลาภ เอ่อ ควรจะวางแผนการเก็บเงินแล้วก็วางแผนการใช้จ่ายให้ดี สุขภาพ สุขภาพแข็งแรงดีไม่มีโรคประจำตัว แต่ก็ควรจะระมัดระวังในเรื่องของ เอ่อ ความคิดเล็กคิดน้อย ความน้อยใจ ขี้น้อยใจ หรือขี้ระแวง หรืออาจจะคิดไม่ดีกับคนอื่น อาจจะเกิดความเครียดภายในจิตใจและส่งผลต่อร่างกายได้ในอนาคต ควรจะปล่อยวางผ่อนคลาย เดินทางสายกลาง หรือทำอะไรที่ เอ่อ ไม่กระทบจิตใจของตัวเองหรือผู้อื่น ก็ควรจะพักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกาย ทำอะไรที่เบาๆ หรือทำอะไรที่ชื่นชอบ ในส่วนของอุบัติเหตุ อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ อุบัติเหตุใหญ่ อุบัติเหตุในการเดินทาง ทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศไม่มี แต่ก็ไม่ควรจะประมาท ความรักคนโสด อาจจะพบเจอเจอ เอ่อ จากที่ทำงาน วงสังคม เพื่อนหรือวงสังคมที่ทำงาน หรืออาจจะเจอเจอจาก เอ่อ การเดินทางไปติดต่อธุระการงานก็ได้ ก็ถ้าจะเจอทางการไปติดต่อธุระการงานหรือการเดินทางก็อาจจะจะเจอคนที่คุณวุฒิวัยวุฒิใกล้เคียงกัน หรือวัยใกล้เคียงกัน หรือหน้าตาดูแบบ เอ่อ ค่อนข้างจะเหมือนคนที่วัยวุฒิใกล้เคียงกัน เอ่อ ก็ค่อนข้างที่จะเป็นคน อืม มีความขยัน หรือมีหลักการ มีตรรกะ มีเหตุผลอะไร พูดจามามักจะอ้างอิงที่มาที่ไปได้ หรือพูดจาดูมีเหตุผล ดูมีหลักการ กับอีกคนหนึ่งอาจจะมาจากวงสังคมของการทำงานหรือของเพื่อน ก็ค่อนข้างจะคุณวุฒิวัยวุฒิที่ดูแก่กว่า หรืออาจจะดูสูงกว่า ก็ดูภูมิฐานดูมีเงินหรือดูค่อนข้างที่จะล่ำอ้วนอวบ หรืออาจจะดูฐานะดี ก็อาจจะยังไม่ได้คบหาให้ดูดูกันไปก่อนเรื่อยๆในช่วงนี้ ส่วนคนที่ไม่โสดก็ยังรักกันดีหวานชื่นกันดี อาจจะช่วงนี้ได้เงินพิเศษมาเป็นเงินจาก เอ่อ เอ่อ จากความเสี่ยงหรือมาจากค่าคอมมิชชั่นหรือเงินโบนัสก็ตามก็อาจจะมีพากันไปฉลอง อาจจะไปในที่ที่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงหรือในสถานที่ที่คิดว่าอยากจะไปกันมานานแล้วก็ตอนนี้ยังรักกันดีอยู่เข้าใจกันดีแล้วก็อาจจะพากันไปพบปะสังสรรค์ท่องเที่ยวกัน